สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับผมพ้อกันอีกแล้วเนาะครับกับย่ามมือเช้า น้ำท่วมตลาดมัญจาจังสี่ครับผมอ่า นี่แหละครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องคนมัญจาครับผมน้ำท่วมน้ำซี่ ขึ้นมาเด้อครับเด้อก็เลยมาท่วมอำเภอมัญจาครับท่วมตลาดครับเดี๋ยวนี้ครับน้ำกำลังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ กำลังจะท่วมตลาดเด้อครับเด้อ อ่าอันนี้ ช่วงนี้น้ำน้ำกำลังขึ้นครับน้ำน้ำซี่นูนกุดเข้าขึ้นมาครับผมตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับผมยืนอยู่ตลาดครับด้านหลังนี่คือตลาดเด้อครับเด้อเห็นไหมครับนี่ที่มือผมซี่นี่ครับตลาดมัญจาครับนี่อันที่ผมมาเฮ็ดคลิปดูนี่แหละครับผม เดี๋ยวเด้อครับเด้อขออนุญาต ปิด จมูกก่อนนี่คือตลาดมัญจาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ครับกำ กำลังวุ่นวายเลยครับผมให้เบิ้งตลาดครับผมผมย่านถือทะเบียนรถเพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่า แอบหาเรื่องโตมันก็ อ่าเบอร์ทะเบียนบ่ทันครับรถมันหลายครับผม เอฟ ซี ครับผม ครับ นี่แหละครับเฮ็ดคลิปบางหันครับ เอฟ ซี ครับ คลิปคลิปออกก้อนคลิปนี้เด้อครับเด้อนี่แหละครับอันที่ผมว่าน้ำลดใกล้จะลดครับนี่ครับ แม่ค้ากำลังจะเก็บของ หนีน้ำครับผมพอน้ำซี่หนุนขึ้นมาแห้งครับผมอ่า เอฟ ซี ครับ อ่า มีอีหยังคอมเมนต์มาถามคนมัญจาได้เด้อครับเด้อใต้คอมเมนต์ครับผมเปิดคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้ครับมาเบ้านัวหัวมวนกันได้ครับผม เอฟ ซี ครับนี่ครับ แม่ค้าเพิ่นกำลังสิเก็บจังซี่แหละครับ ให้เบิ่งครับผม นี่แหละครับเพราะว่า น้ำน้ำซี่นูนก็เข้าขึ้นมามันสิเป็นจังซี่ครับผม เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับผมนึกว่ามันสิบกมันบ่บกได้ครับอืมน้ำหนุนแห้งครับมันระบายบ่ทันครับฝนตกแห้งตกจากจากทางไกลมันก็มาท่อนนี่คือเก่าครับผม อืมท่อนอยู่กุดเข้านี่ครับ นี่ครับ นี่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกำลังสิเก็บ เก็บตลาดครับผม อ่าเก็บของหนีน้ำบ่แม่นหยังเลยครับ นี่ผมก็ยืนนี่ครับผม โอ้ยครับ นี่ครับผมในตลาดกำลังวุ่นวายครับผมเพราะว่าเพิ่นหนีน้ำครับ นี่เด้อครับผม เอฟ ซี ครับตลาดกำลังวุ่นวายครับเพราะว่าน้ำท่วมครับเดี๋ยวผมจะปีนด้านหลังอันที่ยางมาบางหันให้เบิ้งครับผม ครับผมเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> ของในตลาดมัญจาครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่กำลังวุ่นวายอยู่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอ่าเพราะว่าเพิ่นกำลังเก็บของหนีน้ำครับ อ่า ตลาดมัญจาครับผม ครับ ผมย่านถือทะเบียนรถเพิ่นครับผม รถมันแล่นผ่านหลายๆครับ ย่านเบอร์บ่ทันครับผม เด้อครับเด้อนี่คือตลาดมัญจาครับนี่ครับข้างในเพิ่นกำลังบุญไหวกันอยู่ครับผมเพราะว่าหนีน้ำครับน้ำซี่กำลังหนุน นูนกุดเข่ามาครับผมมาครับมาตามผมมาครับ โทษนะครับเด้อขอทายนะเด้อครับเด้อครับผมนี่แหละครับขันน้ำมาคักๆอะ หาปูหาปลาบ่ได้เด้อครับผม ปลาสิบ่ค่อยมีครับเพราะว่าน้ำมาคักบ่บ่คือตอนน้ำล้นมานะครับน้ำมาครับภาษาอีสานบอกนะครับเด้ออันนี้โทษนะครับเด้อผมเป็น ท่องเว้าอีสานครับผม บ่ไทยบ่ถนัดนะครับเบื้องหน้าตาเลยครับผมนี่ครับผม นะครับ จากง่ายจาก ต่ำๆก็ลงสูง ก็ขึ้นสูงๆแล้วครับเด้อ ครับผม เดือดร้อนไปเบิดแล้วครับช่วงนี้ครับผม นี่
โอ้
ครับ
ยน้ำท่วมน้ำท่วมค่
อ้าวสู้สู้
ครับ
ะ
จ้าสู้สู้
น้ำน้ำมาแห้งจังสี่เฮ็ดจังไดครับ
อันนั้นมาแห้งก็ขึ้นมาอยู่นิ่มจังสี่ละจ้า
ก็ครับผม
แม่นเพราะว่าญี่ปุ่นบ่ได้เราต้องย้ายขึ้นแล้ว
เอ่ อ น้ำมา น้ำมาจากมือแล้วครับเนี่ย
น้ำหัวก็ขึ้นมามื้อนี้ล่ะแห้งเพราะว่าทุกแก่ผลอยู่บ้านในอำเภอ
ครับผม
ที่น้ำลงบัดนี้น้ำ
แม่นตะกี้
ครับ
ขึ้นบัดเนี่ย
อันนี้มาแล้วมึงดู
นี่นะครับอันนี้อันนี้บ่ได้แปลงไว้นะครับอันนี้คือแม่ค้าเพิ่นบอกครับความเดือดร้อนของเพิ่นนะครับเด้อครับผม
เดือดร้อนหลายเดือดร้อนหลายมีหมองฮอดขายของจ้า
อ่า
สู้ได้สู้ได้
นี่ครับนะครับ
จ้าไปยังวะ
นี่ครับ
น้ำท่วมแล้วเนี่ย
ขันน้ำ
เออแม่ค้าสู้ตายค่ะ
ครับ ขันน้ำท่วมขันน้ำท่วมเบิดนี่สิสิได้ขายหม่องใดล่ะครับเฮ็ดสิย้ายขึ้นข้างเทิงครับผม ขันสว่านน้ำท่วมเขตนี้เบิดนี่เฮาสิย้ายไปอยู่ไสครับเฮาสิขึ้นไป
ยับขึ้นเทิงละจ้ายับขึ้นเทิงเรื่อยๆจ้า
อ๋อ เพิ่นเพิ่นจัดให้แล้วแม่นบ่ครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะหลายรอบแล้วค่ะเฮ็ดจังไดเฮานั่นน่ะ
ครับ กันเดือดเดือดร้อนทั่วหน้าทั่วตาแม่นบ่ครับผม
ตัวหนาตัวตาค่ะวันหนึ่งก็รอบนึงละค่ะ ค่ะไหลหาดมัตตะพูนนะคะอยู่ทางคุณมาค่ะบัดนี้ทางคุณเข้าดันขึ้นมาอีกแล้วค่ะบัดนี้เฮาสิไปอยู่ไสแม่ค่ะนะคะ
คันสมมติว่าน้ำท่วมนี่เพิ่นจัดหมองให้เฮาขายแล้วไปครับผม
บ่ค่ะเพิ่นบ่ทันได้มีหมองให้ขายค่ะ ก็อยากถามเพิ่นว่าเฮาสิไปจังไดนะคะเพิ่นเดี๋ยวไปอยู่ไสแหน่ มือหนึงมือหนึงก็หลายนะคะเด้อสิอยู่สิกินเนาะค่ะเนาะยากลำบากค่ะ
ครับ
บ่ค่ะเพิ่นบอกสวดมนต์นะโมตัสสะนะคะ
อ่า
สวดมนต์อย่างเดียวค่ะสวดมนต์เพิ่นมา
สองสามมือน้ำท่วมนี่ครับผมนี่เอ่อลดแล้วครับลดแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นเอิ้นนาท่อกสครับผม ลดน้ำน้ำลดแล้วนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมลด น้ำซี่หนุนขึ้นกุดเข้าครับบัดนี้อ่าเกิดเลยเกิดในตลาดท่วมครับผมอ่าอยู่ในตลาดท่วมครับผม นี่ครับ อยู่ในตลาดท่วมครับ น้ำนี่ เข้าตลาดเด้อครับเด้อน้ำอยู่นี่แหละครับน้ำกุดเข้านี่แหละครับ น้ำไหลลงกุดเข้านี่แหละครับ เออมันหนุนกันครับอยู่บ้าน อยู่บ้านพวกผมเอื้อนน้ำหนุนหนุนน้ำซี่หนุนขึ้นมาเนาะครับเนาะเออมัน มันระบายบ่ท่านบ่ตรงๆแล้วครับน้ำซี่ก็ไหลบ่ท่านครับน้ำมันไหล หลายครับปีนี้ครับมันก็เลยหนุนกันขึ้นจังซี่แหละครับผม มาครับมาตามผมมาครับผมพาไปเบิ้งครับผมตามมาเลยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมผม อ่า เส้นทางนี่ ข้างซ้ายผมนี่ เป็นวัดป่าเด้อครับเด้อนี่ครับน้ำหนุนแม่นเบิดแล้วครับเนี่ยอ่า อันนี้เป็นทุ่งนาคนเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมนี่เป็นนาคนครับผมน้ำท่วมเบิดแล้วครับผมอ่า นี่ครับคุณครับลงไปกดเข้าครับผมไปคุณครับหลังจากมองต้นโยค่า เอฟ ซี เห็นบ่ครับนั่นครับนะครับ อ่า นั่นครับ เป็นกุดเข้าเด้อครับเด้อครับผมนี่แหละครับน้ำทะลักออกมานี่แหละครับ อ่า ท่วมตลาดอำเภอมัญจาครับผม นี่ครับ อย่าลืมติดตามคนมัญจาด้วยครับเด้อผมสิเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้อนี้ล่ะครับผมผมสิตัดต่อมื้อนี้ล่ะครับผม เอฟ ซี ครับ เอ่อเมื่อวานนี้ผมข้ายากคือว่าล่ะครับผมช่วงนี้ครับยากกับน้ำเฮี้ยนครับน้ำท่วมเฮี้ยนคนมัญจากันครับผมก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปทั้งใดครับครับผมซึ่งน้ำท่วมครับเห็นไหมครับเพิ่นเอาเรือเรือเพิ่นมาจอดนี่แหละครับผมนี่เห็นไหมครับที่ตาฟังนี่ครับผม อ่าเอามาไว้ฮะ ฮะเจ้า คนอยู่เขตไกลยังสิครับพูนไปทั้งคุณนะครับเด้อเห็นว่าครับเห็นแตะเสานะครับผมกันเบิ้งด้วยโทรศัพท์นี่มันสิด้วยกล้องนี่มันสิบ่เห็นครับผม เพราะคันเบิ้งด้วยตาเปล่ามันสิเห็นอยู่ครับผมบ้านซี่ครับผมพูน หมู่บ้านซี่ หมู่บ้านนี่สิ ให้ให้ว่าท่วมทุกปีครับ บ้านซื้อบ้านเพื่อนบ้านซี่ครับซี่บางแค้นครับบ้านซี่บางแค้นนี่ครับผม คันอันไหนผมบอกว่าถึงผมก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ อ่า นี่แหละครับผม น้ำ นี่แหละครับเด้อมาครับมาตามมาเลยครับผมผมพาไปเบิ้งครับผมอ่ามอง มองน้ำซี่หนุนเขาในตลาดอำเภอมัญจาครับตามผมมาเลยครับผม